กุญแจรถกะหาบ่พ่ออยู่น้ำเล่าแต่เราหลงลืมแต่กระเป๋าก็ลืม
คนตกน้ำบ่
บ่บ่บ่เป็นไปบ่ได้สิโต๊ะน้ำ
มันบ่ได้ล่มนี่เอี่ย
บ่ได้ล่ม
บ่แม่นคือว่ากระเป๋ากระเป๋าอันกระเป๋าไอ้
บ่
แกมันอยู่น้ำ
มีบ่คนสวนสีสวนอยู่ติ มันคือเป็นคำค
มันเสียแตะโดนไปก็ว่านี่
บ่ฟังไดเนี่ย
เอามาเป็นตะลิโตนเนี่ย
บัดนี้ผู้ใดเนี่ยมานี่นอกจากทีมหมอลำเฮา
สิไปจับมือไผดมได้บัดเนี่ย
มาตอนไหนอัน
คนเพิ่น
เอามาไว้นี่ตอนไหนตอนเลิกแล้วบ่
จักบ่เข้าใจคือกันว่า
ตอนนั้น
มาช่วย
นึกว่ามันเว้าเล่น
เอามาไล่ไปให้เฮ็ดให้ สามพัน
หาเบิ่งดีดู คนเบิ่งดีก่อน
ถ้ามันหาเจอมันก็ดีไปแต่มันมันมันบ่หน่อย
นี่กองเกือบกองหยังเบิ่งไปหรือมันปิวไปใต้ท้องรถไป
หาเรื่อง
ก็ไปเอารถมา
โทษไผบ่ได้เด้ต้องโทษบ่ทุกคนเด้
จับมือไผดมบ่ได้เด้บัด
เอามันมีเกือบขนาดเราที่
มันมีอยู่คนยางมาสองสามคนอ่ะบ่มีหนีบ่เห็นแล้ว มันมันบ่โดนเลยบ่นี่คนนั่งสองสามคนบ่เห็นแล้ว
เอาไว้ใส่ก่อนตอนนี้
เมียพ่อหนีบไปอยู่พื้น
โอ้ยวางทั่วที่
ว่างไว้นี่ก็ว่าไอ้นี่นั่งอยู่กับนี่ก็ว่ามันเพิ่น
ซักจึกอะ
ให้ครับ
ผมก็เลยยังไปเซ็ตหนา
เพิ่นนี่มันบ่ได้สนใจเพิ่นนี่บัดย่างไปเช็ดหน้าออก
ถ้าแม่นซักจึกเอาเงินเข้าไว้ในเต็นท์
นั่นล่ะ
สิบ่เฮีย
ความหมายก็คือว่าจังซั่นล่ะที่แรกกันพอได้ย่างไปเอากระเป๋าอัน
หมายถึงว่าฝากเขาไว้ติ
แม่นครับ
บอกยุ่นบ่ว่าฝาก
บ่ครับผมไอ้สักไอ้เจ้าเบิ่งเงินอันเงินเนี่ยผมไม่ได้ผมว่าวันนี้ผมสิย่างไปเอากุญแจรถก่อนเพราะว่าผมเอาไปในถุงหมากอยู่นำหม่องเต้นแม่ดาหลาก็ได้ย่างไปเอา ก็ได้ย่างขึ้นเอาเอาแล้วก็ได้ย่างขึ้นไปหาซุ่มไอ้ฟุกเอาผ่านแผ่นไปขึ้นเขา
อืม
เพราะว่าย่างลงเอาขึ้นมาย่างอันก็ได้มาได้มาอันหาเพิ่นนี่ อันมาถามหาพวกมาเลยเพิ่นว่าบ่เห็น อันว่ามันอยู่ในเต็นท์ผมมาสอบหามันเต็นท์ผม
บัดนี้อั่น
ของเพิ่น
อยู่ในเต็นท์นี่ของไผนี่
ของผม
ก็โอนแล้วได้ เนี่ยโอนแล้วได้ไหมคนดู
มัน
ต่อไป
ปิวเขาในหันบ่ล่ะ
บ่ผมหาแล้ว
สาขาเดียวกัน
มันนี่เลยเฮ้ย
โอ้ย บ่มักขนาดเลย
เห็นเห็นแต่เขาพากันมา
เรื่องแบบนี้พ่อบ่ชอบบอกเลย
แล้วก็
มันเสียใจผู้ใดบ่ได้พ่อประชุมพ่อบอกอยู่ประจำว่าเขาสิ่งของ ต้องเฝ้ามาเก็บคันบ่มีคนเฝ้าก็ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งต้องมาเบิ่ง
สิบ่ทันได้แก้ตัวว่าผู้ว่าง
แม่เห็นมาหลายแล้วลูกพี่สาวหน่อยแหงเข้าไปไต่บอลรถบัสเนี่ยไปงัดเอาของเขาพวกแดนเซอร์รักเอาของกัน
เงินหาย พวงมาลัยไอ้ดี
มันไทยกับของก็คือสิบ่กล้าเอาของกัน
อยู่บ่ได้เกินสองมื้อดอกคันมาอยู่นี่คันมาลักอะ
เสียแต่คนแม่แม่จะมาเสียลูก
ขนาดหอยไว้
พวกของกันดอก
บัดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ที่มานำศิลปินนี่ผู้ใดแน่ หน้าจังใดแน่พ่อก็ยังบ่ได้ เช็คเบิดซุคนนี่ล่ะคันเอาผู้ ผู้นอกเข้ามานี่
ว่าเห็นกระทงกระเทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คก่อน ไม่ก็จะบอกให้เขาบอกเด็กเขาเลย ใครเป็นคนเอาไปเขารู้ตัวอยู่ เขาจะไม่เอาความผิดถ้า
มันมีสองนางหนึ่งมันท่วงผม
ต้องบอกแบบ
บางสวงมันมาจักร้อยนึงสิไปเอาอันไปเอาอันสิไปเซเว่นพะนะอันอีมันมามามาเคยอันผ่าจงกระเบนผมบอกกันล่ะเอาผมเลยเอาเขาผ่าจงกระเบนขึ้นให้เขาไป มันใส่ขาสั่นดอก
เออรถยางไปหุ่น
ที่ที่ไป
ที่ นั่งกับก๊อตอ่ะ
นั่นละนั่นละอีสองนั่นนั่นละ
นั่งกับก๊อตอ่ะ
อีสองนั่นน่ะเพียงมันมายืนบอกว่าอาจารย์นั่นนักดนตรีอยู่นี่
นี่แล้วมาเฟียผู้ชายแล้วมีแนวแอบแฝง
ตอนเลิกไล่แล้วบ่
นั่งหันนี่แหล้วผมกำลังนั่งเก็บนะ
เออเดี๋ยว
ไปก๋วยเตี๋ยวหาสูตรก๋วยเตี๋ยวหอน
ไปไปไป
หิวของเนี่ยป้าไม่ใช่ มีอยู่ว่าสันนี่โนว่ามีมีก๋วยเตี๋ยว
มีแต่มาไล่ซักจึกด้วยนี่ มันเป็นเงินจักบาทก่อน
สามพันสาม
ของสักจึกเพิ่นเอาใส่
แม่
สักจึกเพิ่นเอาใส่เต้นไว้
คือบ่เอาถือไปน้ำ
ผมไม่ถือผมนึกว่าตาน้องมันเอาไปแล้วผมก็เลยยางไปล่างหน้า
คันซักจึกเอาใส่เต้นไว้
เอาคันว่าคันว่าคันว่าข่อยเอาไปนำมันก็ยังเสียนงออยู่นี่
สิฟังนะ
เจ้าคือบ่
ตรงนี้นะพ่อบนโทษผู้ใดเลย คือโทษเจ้าของเงิน
ความสะเพร่าลูก
ความสภาพของเจ้าของเงิน และที่นี่พ่อเขาโทษซักจึกซักจึกย่างขามเงินไปพุ่น
อืม
แต่เขาสภาพของซักจึกกับไม่ได้โทษซักจึกนะ
ครับ
อ่า คือทั้งพี่ก็อยากเซ็ตหนา
ครับ
เออบัดทีนี้ฟิล์มยางมาเอ้าเงินผู้ใด
ก็บ่จับอีกก็เฉย
ก็บ่จับ
นี่แหละ คือได้ยินผมนั่งอยู่หันได้ยินเอ้าผมก็นึกว่ามันไม่หาย และทีเนี้ยช่วงตรงนั้นน่ะมันมีคนอื่นมาคุยกับคุยกับก๊อตแล้วลูกเนาะเออนั่นแหละมันมี
ที่น่ะมันขึ้นขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่า
แต่เขาบ่ฮู้ว่าเขาได้เอาไปบ่หรือบ่เอาไปเขาบ่รู้ตรงนี้
แม่นครับ
แต่มันมีมาจริงๆนั่นแหละ
มันก็มีตามที่เห็นแหละครับเที่ยวบ่เอาคือผู้ใดจังไดก็ช่างคันคันมันเอาก็ย่อมือรถให้สูมั่งมีดีได้รถให้สูกินไปรถ
อืม
บ่ยังดอกลูกเดี๋ยวอีพี่นาสิได้หลายกว่าเก่า
แม่น
ที่น่ะมันได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าพี่
คือว่าฟาดก็ฟาดช่วยไปซะเนาะ
แต่เขาก็บ่ฮู้ว่ามันปลิวไปพุ่น
มันตีบ่แตกโพดติ
มันทันสว่าง
จังว่าล่ะครับ
เออ
ตีบ่แตกโพด
เออ
อืม
ดินดีเขาก็อีสานคือไดบ่มีหยัง
อีสานด้วยกันรักมาไล่เลยป๊าด
นั่นแหละครับ
โอ้โหอีตัวนี้
เดี๋ยวพ่อสิประชุม
นี่เนาะข้างพญาพรใส่อีกห้าร้อย
เดี๋ยวพ่อสิประชุมอีก
ซอยจุเนื้ออีกนักดนตรีอีกมี
นี่หันมาได้นี่ทั้ง
พ่ออีกพ่อพี่
ทั้งเสียนให้ทั้งเสียน
เธอไปเรียนในยาเกี้ยอีกบ่
ทั้งสวยพอ
นั่งอยู่นี่
อาเสียน
นั่งอยู่สามคนนั่ง
พอเนี่ยว่า
คุยกันอยู่
พอเขียนแล้วก็ล่ำให้เจ้าของล่ำ
นี่สาม
จะหาร้อยครับคือน้องซื้อขนมไปถวายพอเออไปให้พ่อวันเที่ยนี่ล่ะ
แต่บ่ได้
วันนี้ก็อยู่น้ำกันล่ะก็เหมือนตัวนี้ก็ได้พี่น้องวันนี้ก็บอกกับอาจารย์ดนตรีว่าเออมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้ออาจารย์เอ้ยคันเจ้าของมาก็จังค่อยสิซื้อสิ้นมาสู่มาจุ
นี่ล่ะ พ่ออยู่วงเก่าอยู่สาวน้อยเพชรแพงตะกี้นี่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องนี้
แม่น
แล้วก็พ่อนี่จนเอาอยู่
ผมก็ว่ามันสิบ่ถือกับเจ้าของจังซี่
นั่นล่ะลูกเป็นบทเรียนเด้อ
พ่อเรื่องลักเด็กขโมยน้อยสำหรับพ่อนี่พ่อบอกเลยคือโทษมหันต์เลยเด้
คือต้องเก็บตรงนี้ก่อนเลยก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเลย คือต้องเก็บ
เชื่อไหม
พ่อก็ประชุมมาหลาย
ที่พ่อเดินเข้าเดินออกบ่อยเพราะอะไร
ครับ
คือของมีค่าทุกคนวางไว้เกินการที่เดินออกเดินเข้าตลอดเนี่ย
เชื่อใจไผบ่ได้
คือบ่มีไผเก็บเลย
ใจอีทีนั่นแหละ
นั่นแหละ
สละใจทุกเงื่อนก็คือการสละใจแต่ว่า
เนี่ย
นี่แหละ
ดีแต่มันบ่มีอีหยังเฮีย
คือบ่จำเป็นนี่ห้ามเอาคนคนคนภายนอกนี่เอาเขามาเลย
บอกยังไงคือคือยังไงสูงเนี่ยเรามาดูแลให้ลูกหลานเราเนี่ยเราอย่านั่งเฝ้าเลย
ถูกต้อง
ลูกหลานไปเรียน
แต่นี่บ่มีเลยนี่พ่อย่างมานี่ตั้งคนเปิดเต้นของโทรศัพท์กระชาดไว้อิหยังไว้
นั่นล่ะ
นี่เนี่ย
ผมหลายปี
นี่เขาจ้องไว้แล้ว
หลายแล้วนั่น
นี่แหละ
เขาจะรู้เลย
คนหมู่มากเลยคนบ่แม่นคนบักแปะสองร้อยพุ่น
เทือกกับศาสตร์นะ
ไปเลยแม่ครับบ่เป็น
ฮะ
ไปเลยครับ
นี่แล้วก็อยู่
หยังตัวเพราะว่าหาแนวห้องทองเขาอยากมานอนลูกปะ
ถ้าทั้งพี่
ไปแม่
เป็นคนกินเหล้าพ่อสิติเลย แต่นี้ไม่กินไม่แตะเหล้าเลยนะ
บ่กินเหล้า
อ่า
เอาไปพี่ดีมแหม
จะไม่ว่าสักคำอันนี้มันนั่นแหละแต่นั่นแหละมันก็จับมือไผดมมาเลย
บัดนี้สิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็บ่เฮ็ดจังได๋ล่ะก็ให้มันถือว่าแล้วไปเฮ็ดว่าครับก็สิพยายามอันนั้นไม่แหละครับ
นี่น่าไปด้วยไหมหรือว่าจะอยู่กับป้าป๋า
ไอ้อิหยังก็ความรอบคอบเจ้าของไม่แหละครับ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวพอประชุมเบิดทุกคนเลย
สาธุ
กลับมางวดนี้
ปกติผมก็
ดาวตกเสยไหม
เพราะว่าเอากระเป๋าไปวางไว้ไกลโพด
อย่าพากันเอาทีมทัวทีของมีค่าโทรศัพท์เงินทอง นี่ล่ะสิ่งสำคัญที่เขาเอาง่ายคือโทรศัพท์ โทรศัพท์แล้วก็เงิน
นี่แหละ
นี่เงินพวกมาไล่มันเอาเข้าเดียวมันปุ๊บปั๊บเสียงปั๊บพวกหลักเล็กก็ไม่หน่อยมัน มันมีวิชามั่นของมัน เขาเอิ้นว่าวิชาหมากินความขึ้นน่ะ
แม่นครับ
อืมพวกมันนี่เห็นหยังกะลัก
ผมว่าบ่ไกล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 
คนในวงเขามันบ่มีดอกบ่มีผู้ใดเอาดอก
ผม เล่งใส่ไว้ก็มันสออีอัน
ไม่ไม่ในวงเรา
สอง
ในวงไม่ต้องไปคิดเลย
ถ้ามีมีแล้ว
สองคนนั่นน่ะผมเล่งใส่ไว้
โดนแล้วบ่มีหยัง
จันมีอยู่น้ำพอว่าไดพอบอกเลยทีมงานเฮานี่
ทีมงานเขาบ่มีหรอก
เฮ็ดจังไดพอสะกิดบัตรเดียวเท่านั้นล่ะ
ว่ากระเทยสองตัวน่ะผมผมผมเล่งไว้อีมันมา
เต้นอยู่ฟังคุณ
มันมาเดินเอาควายอันเอา
จักสิเป็น เอฟ ซี จักสิเป็นทีมใดบางเที่ยมามานำมานำศิลปินเฮาบ่รู้
ขาสั่นแม่แม่
เนี่ยใส่ขาสั่นสองคนอีเรื่องใส่อีเรื่องสีไอ้ผ้าตาแดงๆดอก
เออ
เพราะว่าตอนผมย่างกันหรือมา
ถามบักแซก
ย่างมาเอามาไล่มาบอกว่าเอาเงินมาขอในจังลอยเพราะเด็กเขาเซเว่นเป็นว่ะ
สองคน
อ่ะก็มาเก็บ อ่ะก็เป็นถอดม่อนไอ้
บักแซกกันนอนตาย
นั่นล่ะคันแม่นคันแม่นสองนางนั่นล่ะ
อืม
มันนี่ก็สิพอดีก็สิย่างมานี่ก็สิมาเห็นทีมไปเอามึงผู้นั้นเด้อสองคนหนึงก็สิปันกันก็สิถือผู้ละพันหาไปยังซั่นอยู่ก็เลยสิเอาไปตัว
ว่าดีเนาะ
เก็บดีๆบัดนี้พากันเก็บดีๆเก็บบ่ดีบัดนี้มันสิยกทั้งเต็นท์ไปบ่เด้นี่บัดรุ่น
ครับ
พากันมิดชิดให้ดี
สิวางเลย
มันบ่มีลมมันปลิวไปไปไปบ่ได้ดอก
มันบ่ปิว
มันหาร้อยอันผมว่าสิใส่ขันนั่นในอีพ่อนี่ก็เขาก็ลากเอาแล้ว
ผู้จอบหน้าด้านมาแล้วเห็นบ่นั่นยางมาแม่นหยังเล่นจอบหัวคิ้วเล่น
โอ้ยเนาะ
ต่อรองกับเรายังไว้นั่นตัว
จังว่าล่ะครับก็สิเซ็นไว้อีกคือ
ใส่ข้าวเขียวยังเราเราไว้
แต่โป้ไว้ซะก่อน
อืม
อันว่าสิถวยพ่อนี่ไปเขียนก่อนแล้วไม่รู้ให้เต้า
ถ้วยห้าร้อย
แม่นครับกับซื้อนมไปแล้ว
อยู่ในนี้แล้วว่าคั่น
อืม
เออ
ทุนอยู่นี่
ครับ
อันนี้ว่า
โอ้ถามหากันดีเนาะพ่อกับลุง
ที่ให้ก้อนลำเด้
ควร
เขียนก้อนลำมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กุมาร
สามมน
เวลามันเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ที่ที่เอามาไว้นี่ขอถามเนี่ย
ประมาณตีนึง
ตีหนึ่ง
ตีดึงบ่
เอาแล้วเฮาเตยแล้วลงมาไหมครับ
เตยแล้ว
แล้วแล้วที่นี่แล้วที่นี่ไอ้ไอ้ทุนทุนกับผู้ใหญ่บ้านเจ้าอยู่ไสเจ้านั่งอยู่นี่บ่
โอ้ย
ลูกๆบ่
ผมก็อยู่ข้างในพุ่นแล้วก็เคลียร์งานอยู่ข้างในพุ่นแล้ว
เห็นบ่ทุนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยคันผมอยู่นี่มันก็สิจะบ่ได้มาใกล้เนาะ
ผมผมอยู่ไสเห็นดิผมอยู่ไส
ท่านสิไปอยู่ไสท่านอยู่ข้างพุ่นล่ะอยู่หลังรถติ
คือจังไดวะ
นอนในรถแท้เลย
ทุนไอ้ทุนโทรหาผมเพื่อนอยู่ไสว่าท่านว่าเคาะประตูก็ก๊อกขอมานี่ดูเจ้า
มันได้ไว้
เจ้านั่งดูดยาอยู่นี่มันเจ้ามาเห็นบ่
เพิ่นได้ยินอยู่ที่เพราะว่า
นั่งนั่งอยู่นี่ผมยังค่อยๆออกมานี่ผมนี่ในรถนี่แหมในรถผมนี่แหมแต่มันเสียตอนไหนสิเนี่ย
เอาก็ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิตามไทม์ไลน์ให้คุยกับทีมงานเบิ่งเบิ่งรายละเอียดก่อนก็จังว่ากันหลาย
ตามเบิ่ง
ต่อไปบัดนี้ก็บอกกันเอาของมีค่านั่นล่ะเก็บดีๆ เก็บสิ่งเก็บของเจ้าของให้ดีสำคัญที่สุดคือเก็บของเจ้าของ
ครับ
อะไร
คือวงการนี้มันเป็นจังซี่ล่ะ
สำคัญน่ะ
อืม
เห็นแต่พอว่า
ไปหลายพ่อหลาย
โอ้ยมันบ้านสิบ่ถึงถือเจ้าของไปเนาะมันนี่ก็สิระวังตัวไว้เด้อพ่อบัดนี้ครับ
อืม คนใกล้ชิดบางเที่ยนี่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่
อืม
บางเที่ยนี่มาอยู่น้ำเฮานี่อยู่บ่เอาบ่ได้มือมือใดก็มือหนึงเด้เป็นเดือนเป็นปีฮอดยามมันสิเอา
คือเมียซี่เขาเซเขามา
แต่ผู้เขาเจ้าดีก็ดีดีจนโอ้ย
แม่นครับนี่แหละเพิ่นว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจ
อืม
ในกองน้ำมันไว้ใจ
เปิดมึงแล้ว
เอา
เออก็เสียดายอยู่ดอกมันถึงสิว่ามันเงินเจ้าของนั่นก็ได้แต่ว่าเป็นเงินพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นให้
นั่นแหล้ว
กัน
โอ้ยก็ใช้ในการเงินเจ้าของน่ะเนาะสิมาว่าบ่เป็นเงินเจ้าของจังได๋
บ่แม่นบ่แม่นเงินเจ้าของว่าไป
มันให้โตแล้วมันก็เป็นเงินโตแล้วเนาะ
บัดนี้สิเอาค่าน้ำมันไหนกลับบ้าน
บ่กลับก็สิอยู่นี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวจะเบิ่งแย่งกันไปแล้วลูกจังว่ากันเนาะ
ครับ
เอาเอาเอาพากันดูแลเจ้าของพักผ่อนเดี๋ยวพ่อสิเบิ่งแย่งให้
นุดแย่ง
โอเคโอเค
เป็นไปไม่ได้
คนละเอา
และตอนมันบ่ล่มเลยสักอันนี้มันล่มเนาะ
โอ้ถ้ามันลงน้ำมันบ่มันบ่จม
มันบ่ล่ม
สิบ่
ถ้ามันจะพัดลงมาตรงนี้แล้วมันจะลงน้ำไปยังไง
เมื่อกี้เห็นเลย